ถามว่าขอบคุณอาจารย์ประภาสและคุณเบิร์กแสดงความยินดีกับช่องด้วยครับ
ครับ
รบกวนสอบถามความเห็นอาจารย์เกี่ยวกับหุ้น RAM รู้จักปะ อาร์ เอ เอ็ม
รามหรือเปล่า
อ๋อ ram เหรอ
ไม่ใช่แรม
แล้วทำไมทีทีแบมอ่านทีแบมอ่านว่าแบม
ราม
<laughs> บี เอ็ม เอ่อที่ราคาไหลลงเรื่อยๆ ไม่แน่ใจว่า Smart Money เขามีมุมมองยังไงกับกลุ่มโรงพยาบาลนี้
วันรามคำแหงเบิร์ต <coughs> เอ่อ ถ้ามุมมองพี่นะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟล์ดูได้ไหมพี่พี่จำไม่ได้นะ คุ้นๆเนี่ยว่าพี่เองก็คิดว่าราคาหุ้นมันแพงนะ แล้วราคามันลงก็ถูกต้องแล้วอะ เดี๋ยวขอดูเช็คก่อนเพื่อความชัวร์
ก็คือสั้นๆคือแพงใช่ไหม
ใช่ พูดตรงๆเลยนะ พูดตรงๆเลยนะ ราคาหุ้นตอนนี้คือ fair price เป๊ะเลย
อืม
ราคาคืออย่างนี้ ไอ้รามเนี่ยมันราคามันลงมาจากปีนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โรงพยาบาลลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คือส่วนหนึ่งอะเบิร์ตพี่คิดว่าอย่างนี้ ส่วนตัวพี่อะคิดว่า บางทีตลาดก็เข้าใจผิดได้ เป็นบางครั้งบางคราว
อืม
มั่นใจมากว่าราคาหุ้นนะตอนนี้สามสิบสี่บาทเนี่ยนะครับ ของพี่คือ สามสิบสี่ บาทนะ วันนี้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ สามสิบสี่ บาทเนี่ยคือประมาณ fair price เลย เป๊ะเลยเท่าที่พี่คาดการณ์ไว้เลย
อืม
งั้นก่อนหน้านี้ที่
อ๋อ
สี่สิบ กว่าบาท ห้าสิบ กว่าบาทเนี่ยคือ overprice ทั้งนั้น หุ้นโรงพยาบาลเนี่ยมันมีปัญหาเบิร์ตช่วงโควิดอ่ะ มันรายได้ดีเกินจริงกำไรดีเกินจริง หลายตัว
อืม อืม
แล้ว เหมือนราคาหุ้นก็ขึ้นไปใช่ไหมสอดคล้องกำไรที่มันเพิ่มขึ้นใช่ป่ะแล้วบางตัวมันยังค้างอยู่ มันยังลงมาไม่สุด มันยังลงมาไม่ไม่ไม่ถึงความจริงอ่ะมันอยู่ในเฟสความฝันอยู่อ่ะ
อืม
ประมาณนี้หลายตัวเลยแต่ตอนนี้ทยอยลงมาเรื่อยๆรามคำแหงก็เป็นหนึ่งในนั้น
อืม
ซึ่งตอนนี้พี่คิดว่าลงมาอยู่ในเฟสแบบปกติแล้วแน่นอนแล้ว
อืมอ่ะ
<clears throat> นั้นลงราคาราคาที่ลงมาไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย มันแค่ค่อยๆสะท้อนความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ
อ่ะ อ่ะโอเคคำถาม